มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ถือบัตรทองทั่วประเทศนะคะหลังจากที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เริ่มให้บริการโดยที่สามารถใช้บริการสิทธิรักษาผู้ป่วยต่างพื้นที่ได้โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวจากสถานพยาบาลเดิมนะคะมีความสะดวกสบายมากขึ้นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ยกเลิกกลับไปรับใบส่งตัวผู้ป่วยในจากสถานพยาบาลเดิม ขณะที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาต่างพื้นที่ เริ่มใช้ได้แล้วทั่วประเทศสำหรับสิทธิ์บัตรทอง เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.บอกว่าจากปีที่แล้วเปิดให้บริการเฉพาะหน่วยปฐมภูมิเขตที่ 9 และขยายในพื้นที่ภาคอีสาน รวมทั้งกรุงเทพมหานครบางแห่ง ได้ผลตอบรับอย่างดีช่วยอำนวยความสะดวกของผู้ป่วยได้ ไม่ต้องวุ่นวายวิ่งรับส่งเอกสารในการรักษาตัว จึงทำให้ปีนี้นำบริการดังกล่าวมาใช้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย
ถ้าเป็นผู้ป่วยในเนี่ยขณะนี้เราเริ่มไปแล้วเพราะเราได้มีการชี้แจงให้กับหน่วยบริการแล้ว คือหน่วยบริการทั่วประเทศถ้ามีผู้ป่วยมาจากต่างที่ต่างพื้นที่แล้วเราให้การตรวจรักษาแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นหนักและต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ย เราสามารถมาเบิกตรงกับสปช.โดยที่ไม่ต้องบอกผู้ป่วยหรือญาติให้กลับไปเอาใบส่งตัวจากต้นสังกัดเลยนะครับนี่ก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับเข้าใจว่า อาจจะยัง ประชาสัมพันธ์ยังไม่เยอะนะแต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะเริ่มได้รับบริการแล้วนะครับ
นอกจากบริการนี้แล้วยังมีอีก 3 บริการที่จะยกระดับในบัตรทอง นั่นคือผู้ป่วยโรคมะเร็ง สามารถเข้ารักษาในทุกสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้จุดที่พัก ณ ช่วงเวลานั้นได้เช่นกัน โดยไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัว และที่รวดเร็วมากขึ้นคือการเปลี่ยนสิทธิสถานพยาบาลในการรักษา ซึ่งมีผลทันทีหลังจากที่เปลี่ยนสถานที่ สามารถเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลใหม่ได้เลย
ผู้ป่วยนอกถ้าต้องไปรับบริการที่อื่นเนี่ยก็ไม่ต้องกลับไปเอาใบส่งตัวอันนี้เมื่อเทียบกันในอดีตเราจะมีการกำหนดให้ท่านไปลงทะเบียนกับหน่วยบริการประจำ เสร็จแล้วเมื่อท่านไปยังที่อื่นเนี่ยท่านก็ส่วนใหญ่จะถูกให้โรงพยาบาลที่ให้การรักษาท่านก็บอกให้ท่านกลับไปเอาใบส่งตัวมา ก็จะทำให้ท่านเสียเวลาอีกเรื่องหนึ่งที่ ปีที่แล้วเป็นเรื่องการ ยกระดับบัตรทองด้วยก็คือว่าเมื่อเรา ผู้ป่วยที่วินิจฉัยมะเร็งเนี่ย ถ้าอาจจะไปรักษาที่ใดก็ได้ที่มีบริการที่พร้อมซึ่งปีที่แล้วเนี่ยปัญหาส่วนหนึ่งคือผู้ป่วยเนี่ย ต้องรอคิวนานโดยเฉพาะ ฉายแสงอะไรต่างๆเหล่านี้ดังนั้นเราก็อนุญาตให้ผู้ป่วยเนี่ยท่านสามารถไปยังโรงพยาบาลที่มีความพร้อมเลยโดยไม่ต้อง กลับไปเอาใบส่งตัวอย่างนี้เหมือนกันนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่4ปีที่แล้วก็คือกรณีท่านจะเปลี่ยนสิทธิ์สมมติท่านเป็นคนอีสานมาทำงานกรุงเทพแล้วท่านจะเปลี่ยนสิทธิ์เนี่ย เดิมเนี่ยมันต้องรอ15วัน แต่ปีที่แล้วเราไม่ต้องรอเลยเปลี่ยนวันนี้ก็ใช้วันนี้เลย โดยที่ท่านไม่ต้องสำรองจ่ายหรือว่าจ่ายเงินไปก่อน
สำหรับสิทธิผู้ป่วยนอกที่จะต้องเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลอื่นที่ไม่ใช่ปฐมภูมิ โดยไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัว จะเริ่มให้บริการวันที่ 1 มกราคม 2565 เนื่องจากสิทธินี้มีผู้ป่วยเข้าใช้บริการจำนวนมาก จึงอยู่ระหว่างเตรียมขั้นตอนส่งต่อข้อมูลผู้ป่วย การยกระดับบัตรทองครั้งนี้กรณีผู้ป่วยในรักษาได้ทุกที่ โดยไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวกับสถานพยาบาลปฐมภูมิ จะอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ แต่ละโรงพยาบาลว่าจะให้สิทธิ์นอนรักษาตัวหรือไม่ หากต้องนอนรักษาตัวแต่เตียงไม่เพียงพอ จะมีการส่งต่อคนไข้ไปรักษาในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงแทน ธิดาพร พุทธแผน สำนักข่าว TNN รายงาน